ศีลธรรมควรอยู่เหนือกฎหมายหรือไม่ เพราะในเมื่อกฎหมายบางข้อเอื้อต่อคนมีอำนาจ
มันไม่ควรจะมีอะไรอยู่เหนืออะไรมันควรจะไปด้วยกันได้อย่างควบคู่ เพราะมันจะได้เป็นเครื่องมือในการช่วยพยุงค้ำจูงอุ้มชูต่อกันและกันคนที่มีกฎหมายอยู่ในมือแต่หัวใจหัวจิตมันขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมมันก็จะเอากฎหมายและอำนาจที่มันมีอยู่ในมือมากลั่นแกล้งรังแกคนสุจริตชน เพราะงั้น กฎหมายมีอยู่ในมือแล้วต้องมีคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมด้วยจึงจะใช้อำนาจหน้าที่อย่างถูกต้อง เที่ยงธรรมเป็นคุณต่อผู้บริสุทธิ์พวกสุจริตชนจะได้ไม่เดือดร้อน เป็นปฏิเสธไม่ได้จะบอกว่าศีลธรรมต่างจากกฎหมายกฎหมายแยกออกเด็ดขาดจากศีลธรรมไอ้นั่นมันเลอะเทอะ ไอ้นั่นผีหาซาตานแล้วพวกนี้มันก็จะเอาเปรียบ นะมีกฎหมายในมือแต่ไม่มีศีลธรรมมันก็กลั่นแกล้งรังแกทำร้ายอ้างกฎหมายข่มขู่คุกคาม เหมือนกับยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่มันใช้กฎหมายข่มขู่คุกคามพวกสุจริตชนน่ะ ติดคุกติดตาราง เสียเงินเสียทองเสียอนาคตบางคนถึงกับเสียชีวิต เพราะผู้ใช้กฎหมายขาดหัวใจศีลธรรม ไม่มีใจเป็นธรรมขาดศีลธรรม เหมือนกับตอนที่หลวงปู่ ไปขึ้นศาลน่ะ แล้วศาลพิพากษาหลวงปู่ว่าไปทำร้ายตำรวจสองคนที่มีอาวุธมือมีอาวุธอยู่ในมือหลวงปู่ถามผู้พิพากษาว่าคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าพระมือเปล่าไปทำร้ายตำรวจสองคนที่มีอาวุธอยู่ในมือ คุณคิดว่าคุณเชื่อเหรอ ถามอย่างนี้เลย ศาลก็หันมามองทนายอัยการเอาไง เอาไงจำเลยถามอย่างนี้มา เอาถามอย่างนี้จริงๆสุดท้ายหลวงปู่ออกมา เลยบอกว่าเอาเมื่อคุณเชื่ออย่างนั้น เพื่อไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนฉันรับสารภาพก็ได้จบ จบไปเลยเพราะเราไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรรับภาระ ให้มันรู้กันไปเลยว่าพระมือเปล่าใส่จีวรไปกระทืบตำรวจจนตับแตก แสดงว่ากูต้องเก่งมาก มันมีอาวุธด้วยมีปืนด้วยกูต้องเก่งมากกูต้องเป็นซูเปอร์แมนเป็นฮีโร่ ไม่ยี่ละอยากยัดข้อหาให้กูก็รับข้อหาไม่ได้ยาก ไม่เห็นยากอะไรแล้วกูก็อยู่แบบชิวๆของกูอะ ชิวไหม ชิวหาอะไรโดนซิว <laughs> ไม่ได้ยากดิเนี่ยเขายัดข้อหาให้นี่ก็เพราะอะไรมันไม่มีคุณธรรมไงไม่มีจริยธรรมไม่มีศีลธรรมไง อยากทำอะไรก็ทำส่งไง <sighs> พูดไปทำไมมี